ต่อแตก น็อก เดี๋ยวหลังหลังรถหลังรถ กูลงไปยัดแม่งเลยที่อ่ะ
พี่ปืนได้อยู่พี่ปืนได้อยู่พี่
เอาแล้ว
ไปตรงบันไดตรงบันได
สวัสดีครับผมทุกคนห่างหายกันไปนานสำหรับคลิปยาวพอดีไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมนานๆแล้วก็เพิ่งจะว่างตัดนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นใน short ผมนะครับผมตอนนี้ผมเล่นแค่ Battlefield REDSEC แล้วก็ Roblox แบบแนวชิลๆนะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิป REDSEC อีกหลายคลิปเลยที่เล่นไว้เก็บไว้ตั้งแต่เกมเปิดแล้วเดี๋ยวจะพยายามลงคลิปเรื่อยๆให้หายคิดถึงนะครับผมรับชมให้สนุกนะครับ มันต้องเน็กซัสเดี๋ยววะ
หยิบที่ชุบมาโคตรดีเลยช่วยแบบชีวิตได้หลายคน
เออ
ชุบของดีอยู่แล้วต้องมีคนหนึ่งอ่ะ ไอ้ชุบอ่ะ
เดี๋ยวเว็บเองเว็บชุบก็ได้
แต่ก่อนกูใช้ไง
ลงไปยังวะ
เฮ้ยมันลงเชื่อม
เอ้ยเอายิงหัวไอ้กดหัว
โอ้ยที่นี่มันรู้มาก มีหัวดิ
กูชิบหายแล้วเอาล่วง
เฮ้ยตกขาโดนนั่นนึง
เราก็
สวยสวย พี่ป๊อกพี่ป๊อก
ไอ้ยตัวหน้าจะป๊อกเจ็บ
เอาแล้วแล้ว
สวยสวย
เพื่อนมันอยู่ซ้ายปะหรือว่าไม่มี
ไม่เพื่อนเพื่อนมาเข้าตึกเพื่อนมาเข้าตึก
เพื่อนมันวิ่งเข้าไปแล้ววะ
ใครมีเกาะมา
ก่อนไม่ก่อนให้
ไอ้เกาะดับได้ให้อันหนึ่ง
ก่อนให้ไม่ก่อนให้
มามามา
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไปเรือไปตัวนึง
เฮ้ยมันโอ้โหไอ้เหี้ยมันนอน
กูไม่
กี่ตัวอาร์มกี่ตัว
เหี้ยมันนอนริมประตูตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวสวย ไอ้เหี้ยมันมัน มันนั่งทำเหี้ยตรงนี้ ครับ
เพื่อนมันอยู่ข้างหน้า
รองานแก้มารองานแก้มารองานแก้เดี๋ยวเพื่อนมันล้มเดี๋ยวเพื่อนวิ่งมา
ไอ้เหี้ยเชฟ
ห้องปิดตายเลยห้องปิดตายชัวร์
เพื่อนมันโดดมาละ
หน้ากูหน้ากู
ใต้ตีนพี่ป๊อกอะ
โอ้ยหลังกูหลังกูหลังกู ว้าว มาได้มาได้
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
ชุบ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  เล่นในห้องน็อกแล้ว
มันเจ็บแล้วอะตัววิ่งไปอะ
ตายอะตายสวย
โอ้โหไอ้เหี้ยมันมันจุกมันจุกจัดเลย
รู้ไปไหนแล้ววะ
หน้ากูหน้ากูอยู่ชั้นล่าง จะตายจะตายลงไปสิบ
เอ้ยเพื่อนมันอยู่นู่น
อยู่หลังคาตัวนึง ไปลงลงชั้นล่างลงชั้นล่าง กูตาม
เออ
เอาคนตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกตัวล่าสุดอยู่ข้างนอก นอก ตัวหนึ่งสองตัว
นู่นนู่นอยู่ที่ชุบ
ลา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 
ไม่เหมือนหิวอะไรกันมาพี่เราอะ
เอาไป โอ้วางบอก เฮ้ยหน้าผมมา
เดี๋ยวพี่เจม ตามซ้อนอยู่ตามซ้อนอยู่
ซ้ายเอา
นี่นี่นี่มาซ้ายมาซ้ายแล้วพี่ป๊อกหันไปซ้าย
ตรงกลาง
สวยสวย
เพื่อนมันอยู่ข้างล่าง
เนี่ย
ข้างล่างตัวหนึ่งแล้วก็ ขวาตัวหนึ่ง
ยัดเลยหน้าผมเนี่ยตัวนึง
ผมเอาตัวหลังฮะ
ไปไหนวะ
ผิด เอ้ย
พี่เนตให้พี่เนตให้พี่เจมรอรอ
ไว้ไว้
อ่า
ที่รถทั้ง
ไอ้เหี้ยยิงกันดูเหมือนเยอะกี่ตัวนะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัวนะ
โอ้ยเลี้ยวถังไกลจังวะ
เฮ้ยตรงนี้มีมีที่จี
อ่ะมีบันไดวะวางบันไดเออให้หน่อย เดี๋ยวพี่ขึ้นไป
เฮ้ยวงกินครึ่งแมป คนยังเหลือเยอะ
เอ้ยเอา airdrop กัน
โอ้โหเนี่ยไอ้นี่ก็ ที อาร์ เจ็ด นะ มีคนเล่น ทีอาร์
เฮ้ยทั้งห้อง
เจ็ด เตรียมขอทายได้ปะ ไอ้เจมเจมเอาอะไรเจมอะไรเอาเอาทนายเลย
เอาเลยครับจะป๊อกเอาเลย
เฮ้ยข้างบนหัว
ผมยิงไม่ถนัดละ เฮ้ยสอย
พาวเวอร์ไหม
ผมมีละ
เฮ้ยงั้นเจมเอาไอ้ทนายผมเปล่า เอส วี เอส วี
เอามาก็ได้ครับ
เนี่ย เนี่ยไม่ไม่ไม่ไอ้นี่นี่นี่เจมไม่ใช่อีกอันนึงอีกอันนึงทิ้งมาทิ้งมาก่อนเจม
เก็บแล้วผมเก็บมาแล้ว
ใครใครเล่น engineer บ้างอะจีฮอให้หน่อยดิฮอจะแตกวะ
ไม่เตรียมฉี่เลย
รอบินเอารอบิน พี่จีบด้วย
เอ้า เดี๋ยวนะ
ได้เหรอพี่เจมส์
ผมหยิบมาผิดผมเก็บมาผิดปืนเหรอ
ได้ได้ได้เนี่ย
เก็บมาผิดอัน
ไม่เดี๋ยวพี่พี่เจมส์ไปอยู่กับเบฟดีกว่า เดี๋ยวเผื่อฮอโดนล็อกฮอโดนอะไรเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านะเบฟเบฟ
อ๋อโอเค
พี่เจมส์สอยมัน เอฟ สอง สอยมัน
เฮ้ยสติงเจอร์ยิงใส่มึงอะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ไอ้อาร์มลงมาไอ้เหี้ยเป็นตัวยิงข้างหลังขอบวงมีเมื่อกี้
อามลงอามลง
ไม่เลยพี่เจมส์อ่ะพี่เจมส์
บ้านไกลมีอาร์มบ้านซ้ายอาร์มนอกบ้าน
ไม่หน้าเราก็มีพี่เจมส์
อุ้ยเจ็บเจ็บข้างนอกเจ็บเอา
ชิบหายแล้ว
ลง
ไอ้เหี้ยสองตัว
ชุบให้ชุบให้ชุบให้โอ้โหแม่งซ้ำ
ไม่ตายแล้วเนาะ มีตัวหนึ่งใกล้ๆอาร์มอ่ะ ขวา
วิ่งมาด้วยวิ่งมาด้วย เอาแตกอ้ำ วิ่งมานู่นแล้ววิ่งมานู่นแล้วข้ามฝั่งมาแล้ว
ไปไหนแล้ว
หน้ากูหน้ากูเลย
เฮ้ยมีรถถังนะเว็บตรงถนนนะด้านขวาด้านซ้ายเว็บอะ ตรง mark สอง
ไม่ตาย
ไอ้ยมันวิ่งตามรถถังกูอยู่ เอามานี่มานี่
ไม่ตาย
ตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
อุ้ยชุบกันยับเลย
เดี๋ยวไม่เหลือที่ชุบเดี๋ยวไม่เหลือที่ชุบ ตามหลัง
เล่นก่อนก็ได้ที่ชุบยังเหลือตั้งเยอะ
ตีขวาไว้เลย
ตายปะหลังหลังตายปะ
ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวไปวิ่งตายแล้ว ตอนนั้นไว้ไปละไอ้ตัวนึง
เอ้ยมีอีกตีหนึ่งมีอีกตีหนึ่งมีอีกตีหนึ่งขวามีอีกตีหนึ่ง
ที่ใหม่ที่ใหม่
ปอแตก น็อก เดี๋ยวหลังหลังรถหลังรถ ปอแตกก็แตกตายเลย
นี่เบฟเหมาหมด
ไปชุบก่อนไหมในวงอะ
มาเลยมาเลย
เออไปชุบก่อนไปชุบก่อน
ต้องเอาในวงนะวงแม่งไวจัดเนี่ย หรือด้านซ้ายได้วะถ้าด้านซ้ายคือต้องเหยียบสามคนอะ
เบฟเบฟเบฟรอแป๊บเบฟรอแป๊บเบฟเบฟ เบฟรอก่อนเบฟรอก่อน
เนี่ยตรงเนี้ยต้องเหยียบสามคน
ทันอยู่ทันอยู่ฝั่งซ้ายทันอยู่ ไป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 
แต่ว่าอันนั้นเป็นเนินต่ำนะ ถ้าเว็บเอารถรถลงมันจะมันมันจะออกยากนะ
ผมไม่ทันว่ะไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันอะถ้าไม่ทันก็
ไม่ไม่เข้าเข้าในเข้าในเข้าใน
ฝั่งซ้ายไม่ทัน
ทิ้งวงเลย
เข้าในเว็บเข้าใน
ฝั่งซ้ายต้องในวงเลยต้องในวง
มาหน่อยมาหน่อย
เออเนี่ย
มาแล้ว
เอ๊ะบนตึกมีช่าง
ตรงรถเลย
แต่ตี้เยอะนะ
แม่ง
เออ
ในวงอะเยอะนะ
โอ้
เขาชุบก็คือกลางดงเลย
กูตกนะเบบเดี๋ยวกูโดดลงไป
ลงไปได้ไหมเนี่ย ไปได้
เฮ้ยทางขวาป่าวะเมื่อกี้ตึกลงรถอะ
นั่นน่ะดิเหมือนจะเห็นเหมือนกัน
ไอเว็บไม่ต้องลงนะเดี๋ยวพี่ลงไปกดเอง
เฮ้ยเอ๊ะ ข้างหน้ามีพี่บ็อกตัวไม่ชุบเลย
เฮ้ยอาร์มซ้ายข้างหน้า ข้างหน้าตึกข้างหน้าอาร์มเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาละ
ยี่สิบเอ็ดนัดโดนนัดเดียว
พี่กดเองพี่กดเอง อย่าไว้อย่าไว้อย่าไว้
โอ้เฮียตึกนี้โคตรเยอะ
เฮ้ยโอ้โหตึกบวกอยู่วะคุณตี้แล้ว ข้างหลังบวกกันอยู่นะครับตึกข้างหลัง
ข้างหน้า เอาแตก
เดี๋ยวเอาข้างหลังกันก็ได้รับหลังอะ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าใกล้ใกล้ข้างหน้าใกล้ ใกล้ๆเลยเว็บใกล้ๆเลยศพเดิมอ่ะศพเดิมตัวนึงแล้วก็แล้วก็ขวาเนี่ยตรงนี้ตัวนึง mark หนึ่งอ่ะ
ไม่เดี๋ยวต้องรับข้างหลังอะนี่นี่
ข้างหน้าหน้ากูเว็บ สวย
เดี๋ยวโอเค ข้างหน้าเจมอ่ะลองด้วย ข้างๆเลยเจม
เดี๋ยวอ้อมขวาน
ออกมาข้างหน้าเลยจะเจอมันนี่นี่
พี่เจมส์พี่เจมส์เอากรอบไป
เอ้ยนี่
เอาทิ้งกรอบไม่ได้เหรอเฮ้ย ทิ้งแล้ว
อะไร
เฮ้ยในตึกในตึก
นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ mark แดง mark แดง mark หนึ่ง mark หนึ่ง กูลงไปยัดแม่งเลยที่อ่ะ
มีปืนแดงอยู่มีปืนแดงอยู่พี่เจมส์
เอาแล้ว
ไปตรงบันไดตรงบันได
ตาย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 
สวย
จะมาสุก้ามาสุก้ามาสุก้าที่เก็บมาก่อน เก็บเลยให้ไปก่อน เกมเตี๋ย
กี่ฮะ เฮ้ยซ้ายซ้ายเรานะซ้ายถนนนะออกถนนเจอ mark หนึ่ง
ไปบนบนหลังคาบนหลังคามาโดนมาโดน
ไป mark สอง
ก็แตกก็แตกตัวนึง
เฮ้ยมีตัวชิดเว็บ
ก็แตกก็แตกสองตัวก็แตกสองตัว
อ่า
ข้ามถนนข้ามถนนสวยเบ๊
ถนนตายถนนตายเหลือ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 ตรงข้ามถนนตรงข้ามตรงข้าม
เหี้ยรถกูโคตรสมบัติเลยตายเอ้ยข้างหน้ามีข้างหน้ามีอ่ะ นี่
ตาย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 
บลาดแม่งอะไรมีอีกมีอีกมีอีกข้างบนมีอีก
เฮ้ยในตึกกู โอ้ยในตึกในตึกในตึก
ชุบชุบชุบเจมส์ชุบ
อยู่หน้าผมวะแล้วอยู่บนหัววะ ชุบเองคนชุบเอง
รออยู่รออยู่ อ่ะมึงถอยมาออกมาถอยมาต้องเวลามัน เดี๋ยววงเดี๋ยววงบีบมันออกมา
อ้าวไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยหน้ามี เอ็กซ์ สาม
มันตายไฟวะ ไปเร็ว
โหยเหี้ยบนตึกบนตึก
เวลาให้เวลาให้เวลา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 ให้ละ
เกมจีรถไหน
มันอยู่อ่ะ
เอ้ยตึกนี้อะ
ให้ตึกนี้ก็เลย
บล็อก
เฮ้ยบนตึกนะ
เรื่องนึง วางเอ็กวางเอ็กวางเอ็ก
น็อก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 
ในตึกในตึกในตึก
ปีนเลย
โอ้ไอ้ที่อะไรเนี่ยบนตึกเนี่ย ยังไม่น่ามาเล่นบนตึกเลยวะ
ลวนโด
เอ๊ะตึกซ้ายลองเถอะ
แม่งแอบเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยในตึก
มันเล่นปืนรถได้นะคนหนึ่งอะ
ดีจะผ่านมาแล้ว
ดีละ
ข้างบนยังอยู่ในปอกตรงนั้นอะ
เออจอวางเอก มันนิ่งหรือมันไปแล้ววะ
เหี้ย
บ้านฟ้ามีข้างหน้าแต่เอาซ้ายกัน
ไอ้เชี่ยตกใจ
เอ้ยมันยังอยู่เลยพี่ป๊อกมันเพิ่งมันเพิ่งโดนอะ หน้าข้างล่างพี่แหละ อ๋อเคลียร์ตีหน้า ไปไหนแล้ววะ
เว็บโดนอะไรวะ
เนี่ยมีมีมี
ซ้ายซ้ายบล็อก
ตามได้แล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว
ซ้ำเลย
เอาละ ยังเหลือตัวนึง
ใต้ตีนพี่เหรอหรือว่าข้างหน้าเออเห็นแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย
สองตัว
นี่อะไรอ่ะฝั่งตรงข้ามเหรอนึกว่าใต้ตีนชุบได้ชุบได้ด้วย
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ถอยถอยถอยรถออกไปเป๊ปถอยรถออกไป
บ้านฟ้าอะมีเมื่อกี้ตรงข้ามเราอะ บนปั๊มไอ้เหี้ย
โอ้โหปั๊มยิงมาวะ ไปบ้านฟ้าจะออกแบบ บ้านฟ้าก่อแตก
นี่สองทางเลยเอาตรงไหนกันดีวะเนี่ย
ค่
ไม่ใช่อยู่กลางดงไอ้ตอนนั้น
อยๆค่อยๆเขาวงไปก็ได้ ผมโดนนะ
เออมันวิ่งออกมาตรงมันไปชาร์จปั๊ม เออมันชาร์จไหม
ใช่ใช่ นี่นี่ ตาม mark เลยมาให้เรื่อยๆนี่มีตัวใกล้ตัวหนึ่งตัวใกล้ตรงนี้
บ้านฟ้ามีบ้านฟ้ามีพี่เจมส์มันเพิ่งโดนเลยเมื่อกี้
นี่นี่ มัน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 เดินมาเนี่ยมันเดินมาเนี่ย
ในบ้าน
ตีหนึ่งบ้านฟ้าตีหนึ่ง
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
โอ้ยตัวเนียน
เกี่ยวเอาบ้านฟ้ากัน
พี่ป๊อกเหมือนผมเห็นหลังพี่ตัวหนึ่งเมื่อกี้
เหรอ
ตอนที่พี่เล่นโดนอะเออ
ไม่มี
ไม่รู้ว่า mark เพื่อนหรือว่า
เจมส์มันจะวิ่งออกมาแล้ว
ซ้ายเหมือนจะเคลียร์นะ
หลังซากรถถังวะ
ซ้ายเหมือนจะเคลียร์ซ้ายเหมือนจะเคลียร์ เอาแตก เข้าเนื้อ
ตายตายตาย
เข้าเนื้อเข้าเนื้อ
เฮ้ยนาย
น็อก ทั้งหมด วู้ฮู้ สี่สิบสี่ว่ะ
หรือว่าต้องลงเล็กซัสวะ
จริงนั่งลงสั้นว่ะเลิกละ
โคตรมันเด็กแต่
ย้ายที่ดีกว่า
ที่มันไปได้ทั่วเลย
ผมบอกอยู่ ผมบอกอยู่ที่ World Record ไม่ลง Nexus ด้วย
ไปได้หมดเลย ผมก็งงจะบอกจะเปลี่ยนสไนทำไมครับผม ผม
อ๋อไม่ใช่ตอนแรกผมเอาหยิบ พี เอส อาร์ ของผมมา แล้วทีนี้ พี เอส อาร์ ของผมแม่งแบบว่ามันมันเป็น พี เอส อาร์ preset อะไม่ค่อยดีอะไรแล้วผมก็เลยเปลี่ยน เอส บี เก้าแปด ให้ ได้ดอกแรกนะ มีเท่าไหร่วะ อุ้ย เรื่องอะ